นักวิทยาศาสตร์ไทยเริ่มทดลองวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 2 กับลิงในวันจันทร์นี้แล้ว และหากการทดสอบขั้นนี้เป็นไปตามแผน คาดว่าจะมีการทดลองกับมนุษย์ได้ในเดือนตุลาคม ตามรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ส นักวิจัยได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้กับลิง 13 ตัว โดยจะใช้เวลา 2 สัปดาห์จากนี้ เพื่อตรวจสอบว่าวัคซีนใช้ได้ผลหรือไม่ ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
If the immune response is very, very high, and then this is a good one candidate that we
นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม หัวหน้าคณะวิจัยโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด-19 ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวกับรอยเตอร์สว่าจะมีการวิเคราะห์ระบบภูมิคุ้มกันของลิงว่ามีการตอบสนองต่อวัคซีนหรือไม่อย่างไร หากมีการตอบสนองในระดับสูงก็ถือว่าเป็นข่าวดี รัฐบาลไทยสนับสนุนการพัฒนาวัคซีนนี้โดยตั้งความหวังว่าจะสามารถผลิตได้สำเร็จในปีหน้า
Latest maybe by November. So we will see that if the vaccine is very easy to make because of the scale up in the higher doses, concentration is very easy. I think we expecting in October.
ในการทดสอบครั้งนี้แบ่งลิงออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกได้รับวัคซีนปริมาณสูง กลุ่มที่ 2 ได้รับในปริมาณต่ำ และกลุ่มที่ 3 ไม่ได้รับวัคซีนเลย โดยลิงแต่ละตัวจะได้รับวัคซีนเดือนละเข็ม รวม 3 เข็ม